นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง สอนรักยัยจอมดื้อ ตอนที่ สิบแปด พายุสวาทของคนคลั่งจบลงแล้ว ดาวิกาเจ็บร้าวไปทั้งตัวและหัวใจ เธอปาดน้ำตาแห่งความน้อยใจออกไปก่อนจะเข้าไปชำระล้างร่างกาย ทิ้งให้ธนนหลับอยู่บนเตียงยับเยิน ย่นยู่ที่ผ่านพายุร้ายของบทรักที่ดิบเถื่อน ดาวิกาสะอื้นไห้ใต้สายน้ำเย็นๆ ก่อนจะพยายามเก็บกดความเจ็บปวดออกมาจากห้องน้ำนั้น แล้วทำตามความตั้งใจที่มีอยู่เดิม เธอสวมเสื้อผ้าชุดเก่าตัวเก่งของเธอปกปิดร่างกายบอบช้ำอย่างมิดชิด ค่อยๆก้มเก็บเสื้อผ้าที่หล่นเกลื่อนกลาดบนพื้นใส่กระเป๋าอย่างเงียบกริบ มองภาพห้องอย่างอาลัยอาวรณ์ แม้แต่ชายที่หลับอยู่บนเตียงอันยับยู่ แหวนแต่งงานยังวางอยู่ที่เดิม และเธอก็ต้องตัดใจ นางฟ้าตกสวรรค์แบบไม่ต้องลงลิฟต์ มันก็เจ็บปวดแบบนี้แหละ ถูกกระแทกแรงไปหน่อย สายตาของเธอที่มองเขา จึงเต็มไปด้วยความอ้อยอิงและบอกลา ไม่มีอีกแล้วอ้อมกอด กลิ่น ความโหยหา ความรัก เธอขอเก็บมันเอาไว้ให้ลึกสุดใจ ก่อนเธอจะเบือนหน้าหนีไป แล้วเดินกลับไปตามทางมืดมนของเธอดังเดิม ไม่คิดสนใจเวลาว่าตอนนี้จะดึกดื่นแค่ไหนด้วยซ้ำ ขอแค่ให้เธอได้ไปจากที่นี่ให้พ้นก็เพียงพอ ดาวิกาเดินลงมาอย่างเงียบเชียบ แต่ต้องสะดุ้งเฮือกเมื่อมีการเคลื่อนไหว ดึกดื่นป่านนี้จะไปไหนยะ อรุณีที่ยังไม่ได้นอนเห็นหลานสะใภ้ที่ใกล้จะหลุดตำแหน่งหิ้วกระเป๋า เดินลงบันไดมาก็มองอย่างสนใจ ดาวิกาตอบเสียงเรียบ จะไปจากที่นี่ค่ะ ดาวิกาตอบอย่างไม่คิดจะล่ำลา เธอเชิดคอทั้งบ่าอย่างทรนง เธอคิดสงสัยแต่ไม่คิดป้ายสี ในเมื่อเธอรู้แล้วว่าแพะดับบาปมันให้ความรู้สึกยังไง ในเมื่อเธอไม่มีโอกาสหาหลักฐาน เธอก็จะไม่พูดอะไรอีก นึกเสียดายเหลือเกิน ที่ไม่ได้บอกลาป้าก้อย ป้าก้อยที่แสนดีกับเธออยู่เสมอ แต่ คิดจะไปแล้วก็ต้องรีบไปให้ลับ จะไม่ล่ำลาใครให้มัวเสียเวลาเวล่ำ เธอเดินออกไปเพียงลำพัง พร้อมกระเป๋าใบเล็กใบเดิมของเธอ ก็อย่างที่บอก มีมาแค่ไหนก็เอาไปแค่นั้น ยามเปิดประตูรั้วให้เธอ แบบงงๆแต่ไม่คิดถามไถ่เรื่องเจ้านาย ไม่ช้าดาวิกา ก็ได้ขึ้นแท็กซี่ที่เธอโทรเรียกให้มารับตั้งแต่ทีแรก ที่ที่เธอจะไปก็มีเพียงที่เดียว เธอจะไปที่ไหนได้เล่า เธอก็มีแค่บ้าน สมบัติชิ้นเดียวที่แม่ของเธอทิ้งเอาไว้ให้ อรุณี เดินมามองจนดาวิกาลับตาไป นึกห่วงอยู่เหมือนกัน ที่เธอออกไปดึกๆดื่นๆผู้หญิงตัวลำพัง แล้วรู้สึกผิดนิดๆที่มีส่วนให้ดาวิกาต้องเลิกลากับหลานชาย แต่เมื่อคิดจะทำแล้วก็ต้องทำให้ถึงที่สุด เกือบเช้า ถนนที่ใช้แรงข่มเหงเมียไปมากจึงตื่นขึ้นมา เขาควานหาดาวิกาไม่พบ เสื้อผ้าที่กระจัดกระจายอยู่เต็มพื้นก็ไม่มี กระเป๋าก็ไม่มี ไม่บอกก็รู้ว่าเธอต้องไปแล้วแน่ๆ เขายกมือขึ้นหยีหัว หลังจากมองตุ๊กตาตัวโตกับแหวนแต่งงานที่เธอทิ้งเอาไว้ให้ดูต่างหน้า เธอไปแล้วจริงๆ เธอจบความสัมพันธ์ของเขากับเธอแล้วจริงๆ เธอคืนให้เขาหมดทุกอย่าง ยกเว้นหัวใจ เขาเอ่ยปากเองว่าเขาจะปล่อยเธอไป เธอไป เขาก็จะปล่อยเธอ ดาวิกาอายุยังน้อย เธอยังมีโอกาส เธอยังมีโอกาสได้พบกับคนดีๆอีกมาก เขายกมือขึ้นมากุมอกที่เคยแข็งแกร่ง บัดนี้มันเจ็บปวดทุรนทุราย ช่องว่างระหว่างวัยนั้นมีมากเกินไป รั้งไว้ก็จะมีแต่เจ็บปวด เขารู้ว่าดาวิกาจะไม่กลับ จะกลับไปที่รีสอร์ทของเธอ แต่เธอจะไปได้ยังไงกัน แล้วไปเมื่อไหร่ คำถามที่เขายังสงสัย เพราะเดาได้ว่าเธอคงไม่คิดจะเอารถไปเองแน่ๆ เพราะเธอดื้อและหนึ่งยิ่งในศักดิ์ศรีของเธอมาก ยิ่งคิดแล้วก็ยิ่งห่วง แต่ทำอะไรไปไม่ได้มากกว่านี้ นอกจากจะกลับไปทำหน้าที่ของเขา ปล่อยให้คนที่เขารักเดินจากไปตามทางของเธอ และ ขอภาวนาให้เธอได้พบกับคนดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตของเธอแทนที่ของเขา คุณนนท์ขา คุณดาเธอยังไม่ตื่นหรอคะ ป้าก้อยถามเขาอย่างเป็นห่วง ไม่เห็นว่าเจ้าบ้านแต่งตัวเตรียมไปทำงานเรียบร้อย และลงมากินข้าวเช้าเพียงลำพัง ไร้เงาคนที่เคยตื่นเช้ามาทำกับข้าว และฉอเลาะเธออย่างเช่นทุกวัน จนอดรู้สึกสังหรณ์ใจไม่ได้ หรือว่ายังไม่หายงอนกันล่ะคะ ป้าช่วยไปง้อให้ไหม ป้าก้อย ลูบแขนกำยำ ของเขาอย่างพยายามใจเย็น ขณะที่เธอทำท่าจะขึ้นไปง้อคนจอมดื้อให้เขาอย่างใจดี ไม่ต้องหรอกครับ เขาไปแล้ว ต่อไปคงไม่มีใครช่วยป้าก้อยทำกับข้าวแล้วล่ะ ถึงจะพูดด้วยน้ำเสียงเรียบเย็น แต่หัวใจของเขาก็เจ็บแปลบ และป้าก้อยเองก็รู้สึกเช่นนั้นเช่นกัน โธ่ คุณนนท์ ป้าก้อยน้ำตาซึม ดาวิกาช่างน่ารัก ช่างน่าเอ็นดู และเธอก็ไม่มีญาติที่ไหนเหลือแล้ว ป่านนี้จะเป็นตายร้ายดียังไงบ้างก็ไม่รู้ ถ้าเมื่อคืนเธอไม่เห็นว่ามันเป็นเรื่องของเจ้านายแล้วแล้วก็คงจะแอบขึ้นไปดูสักหน่อย แล้วเรื่องมันคงไม่จบลงแบบนี้ คิดแล้วก็ยิ่งเจ็บใจนัก เธอคิดอย่างขัดเคืองใจ ป้าก้อยครับ เมื่อก่อนตอนเราไม่มีดาวิกา เราก็อยู่กันได้ ปล่อยเขาไปเถอะครับ เขายังมีโอกาสได้พบใครอีกตั้งเยอะแยะ เขาพูดปลอบใจใครกันแน่ แม่บ้านที่เขาคิดกับท่านเหมือนญาติ หรือปลอบใจตนเอง ขณะที่เขาทรุดตัวลงนั่ง ตักข้าวให้ผมเถอะครับ ผมมีงานต้องทำแต่เช้า อะไรกัน ใจคอจะกินข้าวคนเดียวหรือไงครับ ไม่รอผมไม่ว่า นี่คิดยังไม่รอน้องดาอีก ใจดำชะมัด เนธานพูดสนุกปาก แต่คนตอบกลับกลับเป็นอรุณี ไม่ต้องรอแม่ดาวิกาหรอก เพราะเขาไปแล้ว พูดจบก็เดินไปนั่งข้างหลานชายเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เนธานยิ้มกว้าง ขยันจังเลยฮะ พี่สะใภ้ของผมไปทำงานแต่เช้า แต่เอ๊ะ น้องดาถูกพักงานไม่ใช่หรอครับ หนุ่มเจ้าสำราญเพิ่งนึกออก จึงถามพลางขมวดคิ้วมุ่น นั่นไม่นั่นทำให้คนหัวโต๊ะถึงกับอิ่มและวางช้อนลงอย่างไม่คิดจะทนฟัง ผมกลัว ผมขอตัวก่อนนะครับ พูดแล้วหันมามองเนธานก่อนจะบีบไหล่น้องชายเบาๆ โดยไม่เอ่ยอะไรอีก บางทีน้องชายของเขาอาจดูแลดาวิกาได้ดีกว่าเขาก็ได้ เพราะวัยทั้งสองไม่ห่างกันมาก อะไรของเขา เนธาน บ่นพลางขมวดคิ้วมองตาม หลังแกร่งของพี่ชายออกไป ขณะที่เขาหันมาหามารดา ดาไปไหนล่ะแม่ ไม่รู้ ไม่ได้ถาม แต่ไม่ได้ไปทำงานหรอก ไปเมื่อคืนนี้ลากกระเป๋าออกไปแล้ว ช่างเถอะจะไปไหนก็ไป ขอแค่ไปจากชีวิตพี่ชายแกเท่านั้นก็พอ พูดแล้วก็ตักข้าวต้มใส่ปากเฉย แต่คนฟังกลับอ้าปากค้างด้วยความตกใจ เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย หนุ่มเพลย์บอย เอ่ยอุทานด้วยความมึนงง มีแต่ป้าก้อยคนเดียวที่ยังคงเช็ดน้ำตา ให้กับ รอยแยก ที่ยากจะประสานหัวใจของหล่อนห่อเหี่ยวโหยหาคุณหนูดาวิกาของแก แต่ แกทำอะไรไม่ได้เลย ได้แต่ร้องไห้ให้กับความโง่ของตัวเองที่ช่วยเหลืออะไรสาวน้อยตัวคนเดียวที่โดนรังแกจนต้องระหกระเหกับรังของตนเองไป ทิ้งให้คนแก่คอยห่วง ห่วงใยรักใคร่จนมีน้ำตาร่วงหล่นเปราะๆ ดาวิกากลับมาที่รีสอร์ทอย่างปลอดภัยดี เมื่อคืนที่ผ่านมาเธอนั่งแท็กซี่ไปเปิดห้องพักที่โรงแรมนอน ก่อนจะออกจากโรงแรมแต่เช้าตรู่แล้วกลับมาโดยไม่มีใครรู้ เธอพักอยู่ที่บ้านพัก แต่พยายามหลับเท่าไหร่ก็ไม่สามารถทำได้ จึงออกมาเดินเล่นที่รีสอร์ทเพื่อดูงานจนได้พบกับจิตรี อ้าว น้องดา มากับใครจ๊ะนี่ เมื่อกี้น้าผ่านมาไม่ยักกะเห็นรถ จิตรีอยู่ชะงัก มองหน้าหลานสาวที่ดูซีดผิดปกติ เกิดอะไรขึ้นน่ะ หรือว่า จิตรีนึกจะเอ่ยถามแต่พอเหลือบมองบรรดาลูกน้องที่ทำท่าเงี่ยหูฟังจึงจูงมือหลานสาวออกมาคุยที่ห้องทำงานส่วนตัวของเธอ บอกน้ามาสิว่ามีอะไรขึ้น ว่ามีอะไรเกิดขึ้น พอเจอคำถามเข้าดาวิกาจึงตอบอย่างอ่อนใจ ดาเลิกกับคุณนนท์แล้วล่ะค่ะ ดาวิกาสารภาพออกมาเสียงอ่อน อะไรกันเพิ่งจะแต่งกันไม่ใช่หรอแล้วทำไมถึงเลิกกันเสียแล้ว จิตรียกมือทับอก ถามหลานสาวด้วยความเป็นห่วงยิ่งทำให้ดาวิกาอึกอักเพราะไม่คิดอยากจะรื้อฟื้นเพื่อเรียกน้ำตาแห่งความน้อยใจ คงเป็นเพราะความไม่เข้าใจมั้งคะ ดาวิกาพยายามกลั้นสะอื้นเอาไว้ในอกแม้ตาของเธอจะแดงก่ำ ไม่ดีหรอกค่ะดาจะได้กลับมาช่วยทำงานแล้วไงเธอบอกยิ้มยิ้มไม่อยากให้มองเธอด้วยความสงสาร ที่ผ่านมา เธออยากให้มันจบลงเสียที ยังไม่รู้ว่าวันไหนที่เธอจะต้องเซ็นใบหย่าให้เขา แค่เพียงหวังให้มันจบลงเร็วๆแม้จะเจ็บก็ขอเจ็บทีเดียว น้าไม่เชื่อหรอกเดี๋ยวคุณนนท์ก็มาง้อเขาไม่มีทางปล่อยดาไว้นานหรอก ดาวิกาได้แต่ยิ้มให้ความคิด อันลมๆแล้งๆของน้าสาว ก็ยังว่าแหละน้าของเธอไม่รู้นี่ว่าเขาทำอะไรไว้กับเธอบ้างหากรู้ก็คงไม่พูดเช่นนี้หรอก ป่านนี้แล้วเธอก็ได้แค่สมเพชตัวเองนับประสาอะไรกับคนที่รู้เรื่องของเธอ ดาวิกาได้แต่ถอนใจ ดาขอตัวก่อนนะคะเธอเดินคอตกกลับออกไปที่บ้านพัก หวังว่าจะทำหน้าที่ของตนต่อไป แต่ก่อนอื่น เธออยากจะขอเลียแผลใจเสียก่อน ร้องไห้จนพอใจแล้วก็คิดได้ว่าจะต้องทำอะไรบ้างก่อนอื่นเธอต้องซื้อโทรศัพท์เพราะโทรศัพท์ที่เธอเคยใช้มันเป็นของธนนท์เธอจึงคืนเขาไปทั้งหมดเก็บกลับมาแค่ซิมการ์ด คิดเรื่องนู้นเรื่องนี้จนเอาแต่ซึมเศร้า พอใช้โทรศัพท์ของโรงแรมโทรกลับไปหาต้องตาเรื่องของลูกค้าที่ลืมกระเป๋าแล้วต้องตาเองก็เอากระเช้าและ พร้อมกับกระเป๋าแบรนด์เนม ทรัพย์สินในกระเป๋ายังครบทุกชิ้นมันทำให้การขอโทษผ่านไปได้ทุกดีและลูกค้าก็ไม่ติดใจเอาความทั้งที่ก่อนหน้านี้โมโหโวยวายคลอมเพลนซะอย่างหนักจนต้องตานึกแปลกใจแต่ก็ดีในเมื่อต้องตาเอาของไปคืนแล้วดาวิกาก็ไม่ต้องกลับไปที่กรุงเทพอีกแต่วันต่อมานี่สิที่อยู่ๆก็มี มีซองเอกสารมาถึงเธอ พร้อมกับข้อความเอกสารสำคัญ แล้วใครจะรู้แล้วว่าเอกสารนั้นมันสำคัญมากแค่ไหน คราวนี้ดาวิกากลั้นน้ำตาไม่ได้ออกอีกต่อไปแล้ว เมื่อเธอเปิดซองเอกสารนั้นดูแล้ว พบใบหย่าที่มีชื่อของธนนท์เซ็นอยู่ก่อนหน้า ดาวิการ้องไห้เป็นวรรคเป็นเวร แต่เธอก็พยายามยืดอกอีกครั้ง ยอมรับสภาพกับโชคชะตาทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับตัวเธอ รักเขาข้างเดียว มันก็เจ็บแบบนี้แหละ ดาวิกาเอ๋ย ร้องไห้ไปก็เท่านั้น เธอเซ็นชื่อลงไป ตามที่เขาร้องขอ อยากเลิกก็เลิก อยากลา มันก็ง่ายแบบนี้แหละ หวังเหลือเกินว่าดวงใจที่เจ็บช้ำดวงนี้จะลืมเขาให้ได้ โดยเร็ววันสักที ลืมความเจ็บที่ทำให้ปวดร้าว เธออยากลืมและหวังว่าเธอจะลืมได้อย่างรวดเร็ว จบแล้วนะคะ สอนรักยัยจอมดื้อเนาะ ตอนที่สิบแปดนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ หาตอนไหนไม่เจอก็ไปหาใน playlist เนาะ เพื่อนใหม่กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนาะ ยังไงก็รักษาตัวของคุณด้วยนะคะ ตาฝากจ่ายเงินเดือนให้ตาด้วยล่ะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับการติดตามรับฟัง รักนะคะบุญรักษาสวัสดีค่ะ